สวัสดีครับ ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ำคืนที่ผ่านมามีเตะด้วยกันทั้งหมด สอง สายคือสาย E และสาย F ผลการแข่งขัน สโลวาเนียเสมอกับโรมาเนียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ยูเครนเสมอเบลเยียมไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้สายนี้นะครับเป็นงูกินหาง ทุกทีมทั้ง สี่ ทีมมีด้วยกันอยู่ สี่ แต้ม แต่โรมาเนีย มีประตูได้เสียดีกว่าเข้าเป็นที่หนึ่งในสายตามด้วยเบลเยียมและสโลวาเนีย สโลวาเกียนะครับ อ่า ส่วนยูเครนตกรอบ น่าเสียดายมากนะครับ ส่วนกลุ่ม F เช็กแพ้ตุรกีไป หนึ่ง ประตูต่อสอง จอร์เจียชนะโปรตุเกสไป สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ สายนี้โปรตุเกสเข้าเป็นที่หนึ่งของสายมี หก แต้ม ตุรกีเข้าเป็นที่สองมี หก แต้ม และจอร์เจียสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ มีอยู่ สี่ แต้มได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เป็นครั้งแรกได้สำเร็จนะครับสำหรับชาติเล็กๆ อย่างจอร์เจีย และตอนนี้ก็ได้บทสรุป รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะไล่ตาม คู่การแข่งขัน ใครเตะก่อนเตะหลังนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่แรกสวิตเซอร์แลนด์พบกับอิตาลี คู่ที่สอง เจ้าภาพเยอรมัน อินซีเล็กพบกับเดนมาร์ก คู่ที่สาม อังกฤษพบกับสโลวาเกีย คู่ที่สี่ สเปนพบกับจอร์เจีย คู่ที่ห้า ฝรั่งเศสพบกับเบลเยียม คู่ที่หก โปรตุเกสพบกับสโลวาเนีย คู่ที่เจ็ด โรมาเนียพบกับเนเธอร์แลนด์ และคู่สุดท้ายออสเตรียพบกับตุรกี นะ ก็บางคนอาจจะว่า คู่ บิ๊กแมตช์ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นคู่ฝรั่งเศสกับเบลเยียม นะ แต่สำหรับมุมผมแล้ว ทีมที่ น่าจับตาเป็นพิเศษน่าจะเป็นโรมาเนียนะครับ ผีดิบแดคูล่าโรมาเนียกับทีมชาติออสเตรียนะครับ น่าจับตามองเป็นพิเศษนะ ก็เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสำหรับฟุตบอลยูโร สองพัน ยี่สิบสี่ ก็จะพัก สอง วันนะครับ แล้วก็จะมาเตะกันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เพื่อเอาเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จิกกรี